สวัสดีค่ะ พบกับครูจิตอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาวสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ในวันนี้ครูจิตจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ว่าการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงของโลกเรานี้เกิดมาจากสาเหตุใดในการเกิดน้ำขึ้นน้ำลง ก็มีผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเอง จากการที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะคะ จะทำให้บริเวณต่างๆของโลกเรานี้ โดยเฉพาะด้านที่ใกล้กับดวงจันทร์ และด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงจันทร์ เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงวันละสองรอบ โดยขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้น น้ำขึ้นจะเกิดบนผิวโลกด้านที่หันเข้าหาดวงจันทร์นั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าจากที่เป็นจุดที่ใกล้ดวงจันทร์มากที่สุดเนี้ยจะมีแรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์กับโลก มันจึงมีความเข้มข้นมากนั่นเอง นักเรียนมาดูผลจากแรงดึงดูดระหว่างโลกเรากับดวงจันทร์นะคะ ว่าการเกิดแรงดึงดูดระหว่างวัตถุทั้งสองในรูปที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนี้นะคะ จะมีแรงดึงดูดเกิดขึ้นอยู่สองกรณีก็คือ กรณีแรก แรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ในลักษณะในแนวระนาบนะคะ ก็คือ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง นะคะ ต่อไปแรงดึงดูดในกรณีที่สองก็คือ เกิดแรงดึงดูดในลักษณะการตั้งฉากของวัตถุทั้งสองก็คือ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นั่นเอง แรงดึงดูดทั้งสองกรณีนี้นะคะ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงที่ต่างกัน และแรงอีกแรงหนึ่งที่มีความสำคัญกับการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกของเราก็คือ แรงไททันนั่นเองนะคะ ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นั่นเอง เด็กๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโลกของเรา เปลือกโลกของเรานั้นจะมีลักษณะเป็นของแข็ง จึงไม่สามารถยืดหยุ่นตัวเองตามแรงไททันได้ แต่ถ้าว่าพื้นผิวส่วนใหญ่บนโลกของเราก็จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำในมหาสมุทร จึงปรับตัวเป็นรูปวงรีได้ ตามแรงไททันจึงทำให้ระดับน้ำทะเลสูงสูงขึ้นนะคะ น้ำทะเลขึ้นสูงสุดจะอยู่ด้านบน ก็คือด้านที่หันเข้าหาดวงจันทร์นั่นเอง และด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงจันทร์ จะทำให้ระดับน้ำทะเลต่ำสุด จะเห็นว่าด้านที่น้ำทะเลต่ำสุดนี้นะคะ จะเป็นด้านที่เกิดแรงดึงดูดในลักษณะการตั้งฉากกับดวงจันทร์ แรงไททันนี้นะคะ จะทำให้น้ำในส่วนต่างๆของโลกถูกทำให้เคลื่อนที่โดยแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นจากดวงจันทร์ แรงโน้มถ่วงจากทั้งโลกและดวงจันทร์จะกระทำซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้ดวงจันทร์คล้ายกับว่าโคจรรอบโลก หรืออาจจะกล่าวได้ถูกต้องที่สุดก็คือทำให้โลกและดวงจันทร์โคจรรอบศูนย์กลางมวลร่วมกันนั่น ปรากฏการณ์การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ ซึ่งเป็นผลมาจากแรงดึงดูดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กระทำต่อโลก โดยที่ดวงจันทร์จะมีอิทธิพลต่อโลกมากกว่าดวงอาทิตย์นั่นเอง เนื่องจากว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลก ขณะที่โลกเองก็หมุนรอบตัวเอง จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นช้าไปวันละ ห้าสิบ นาที หนึ่งวันมีน้ำขึ้นสองครั้ง ดังนั้นน้ำขึ้นครั้งต่อไปจะต้องบวกไปอีก สิบสองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ยกตัวอย่างเช่น น้ำขึ้นครั้งล่าสุดขึ้นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา น้ำขึ้นครั้งต่อไปประมาณเวลา สิบสองจุดสองห้า นาที และในวันถัดไปน้ำจะขึ้นประมาณเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ นาทีนั่นเอง ในการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ โดยปกติแล้วน้ำทะเลจะขึ้นวันละสองครั้ง และลงวันละสองครั้ง โดยมีช่วงเวลาระหว่างการขึ้นและการลงประมาณ หกชั่วโมง สิบสอง นาที ทำให้น้ำขึ้นครั้งแรก ถึงครั้งถัดไปห่างกันประมาณ สิบสองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที และวันถัดไปน้ำก็จะขึ้นวันละประมาณ ห้าสิบ นาที เพราะดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปอยู่ทางทิศตะวันออกของจุดเดิมเกือบ สิบสาม องศานั่นเอง ปรากฏการณ์การเกิดน้ำเกิดและน้ำตาย เกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเด็กๆมาศึกษาพร้อมกันกับครูเลยนะคะ น้ำเกิดน้ำตาย จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ค่ำและวันแรม สิบห้า ค่ำ ซึ่งในวันนี้ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ จะเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ทำให้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เสริมกัน ทำให้แรงไททันบนโลกเพิ่มขึ้น จึงส่งอิทธิพลให้ระดับน้ำสูงขึ้น เรียกว่าน้ำเกิดนั่นเอง นี่คือการเกิดแรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ ซึ่งมีผลทำให้เกิดน้ำเกิดและน้ำตายนั่นเอง ต่อไปเรามาดูน้ำตายนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำตายจะเกิดขึ้นในวันขึ้นแปดค่ำและในวันแรมแปดค่ำเช่นกัน ในวันนี้ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในแนวตั้งฉากกัน แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่เสริมกัน ทำให้แรงไททันบนโลกลดลงนะคะ จึงส่งผลหรือส่งอิทธิพลให้ระดับน้ำสูงขึ้น และระดับน้ำต่ำลงสุด ไม่แตกต่างกันมาก ดังภาพที่เราเรียกว่าน้ำตายนั่นเอง ต่อไปเราก็มาดูการเกิดน้ำเกิดนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำเกิดจะเกิดในวันที่ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และโลกของเรามาเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งจะตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำนั่นเอง และอีกหนึ่งวันก็คือในวันขึ้นสิบห้าค่ำ ดวงจันทร์จะอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้าม นี่ก็คือรูปของการเกิดน้ำเกิดนะคะ จะเห็นว่าแรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกของเราจะอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาดูผลกระทบที่เกิดจากน้ำขึ้นน้ำลงว่ามีอะไรบ้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบต่อการกัดเซาะชายฝั่ง อันมีสาเหตุมาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่งทะเล ซึ่งการเพิ่มของระดับน้ำทะเลเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การเคลื่อนตัวของน้ำเค็มสู่แผ่นดิน ทำให้เกิดปัญหาน้ำจืดใต้น้ำเค็ม ผลกระทบในข้อถัดมาก็คือผลกระทบต่อชุมชนที่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำจืดใต้ดิน ต่อไปก็คือผลกระทบต่อหมู่เกาะปะการังและเกาะสันดอนตามแนวชายฝั่งทะเลนั่นเอง สุดท้ายผลกระทบต่อป่าชายเลน ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นในปัจจุบัน เข้าท่วมบริเวณที่เป็นลุ่มน้ำเค็มของป่าชายเลนได้รับความเสียหายนั่นเองสำหรับในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คงรู้แล้วว่าการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงมีสาเหตุมาจากอะไร ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ เช่นเคย ครูsomjit ก็อยากให้เด็กๆทบทวนเนื้อหาบทเรียนเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ลืม และที่สำคัญความรู้ที่เด็กๆได้ในการเรียนและการทบทวนนี้ จะทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น และมีเกรดที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ